สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ สพธอ โดยศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์จัดงาน PitchingDay มอบรางวัลโครงการจุดประกายความคิดพิชิตภัยไซเบอร์ภายใต้หัวข้อสร้างสรรค์โลกดิจิทัลปลอดภัย ร่วมเตือนภัยไซเบอร์ค่ะ ซึ่งเปิดพื้นที่ให้กับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปในการสร้างสรรค์ออกแบบ และนำเสนอสื่อประชาสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับความปลอดภัยบนโลกออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ค่ะ ภายในงานได้รับเกียรติจากดรชัยชนะมิตรพันธ์ผู้อำนวยสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์พร้อมด้วยนายมีธรรมณระนอง รองผู้อำนวยสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ และผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่นายอรุณกรพิกทีม เอ็ม ไอ ชื่อผลงานโปรดตามให้ทันค่ะ ซึ่งงานดังกล่าวถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ห้องสุรศักดิ์ หนึ่ง ชั้น สิบเอ็ด โรงแรมอีสตินแกรนด์สาทรค่ะ
ในวันนี้นะครับ เอ็ดด้า เป็นหน่วยงานในกระทรวงดิจิทัลนะครับร่วมกับหน่วยงานในเครือข่ายความร่วมมือครับช่วยกันจุดติดประเด็นที่เราจะมาสร้างความตระหนักนะครับให้กับประชาชนคนไทยได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องภัยคุกคามทางไซเบอร์มากขึ้นนะครับเราก็มีกิจกรรมการจัดประกวดนะครับมีผู้เข้ามา แข่งขันจำนวนมากนะครับวันนี้เราก็จะได้ สุดยอดของห้าคลิปคอนเทนต์นะครับที่จะนำไปเผยแพร่กับประชาชนนะครับเพื่อสร้างความตระหนักแล้วก็ระมัดระวังในการใช้ชีวิตในไซเบอร์ให้มากขึ้นครับภัยคุกคามที่เราได้พบเห็นกันปัจจุบันก็มีมาจากหลากหลายนะครับมีการส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ทางอีเมลเป็นลิงก์ให้เรากดคลิกเข้าไป มีข้อมูล คิว อาร์ Code ที่เราสแกนเข้าไปหรือจะมาจากทางโทรศัพท์นะครับดังนั้นเนี่ย วิธีการเข้าถึงตัวเราเนี่ยมีมากมายเราต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นสื่อในวันนี้เองที่เราผลิตกันเนี่ยก็มีการแจ้งเตือนให้ทราบถึงภัยคุกคามต่างๆเหล่านี้แล้วก็มีความมีความตระหนักมีสตินะครับก่อนที่จะมีการโอนเงินหรือว่าสั่งซื้อของออนไลน์ครับก็ทำให้เรามีความระมัดระวังมากขึ้นครับก็หนึ่งสองหนึ่งสองคนที่จะแจ้งเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการซื้อของออนไลน์นะครับซื้อได้ซื้อของแล้วไม่ได้ของได้ของมาไม่ตรงปกนะครับก็จะเป็นเรื่องที่เราพบเยอะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีความระมัดระวังในการที่จะพิจารณาดูสินค้าดีๆนะครับว่าได้มาตรฐานไหม ดูเรื่องของตัววัดนะครับขนาดสินค้าสีสินค้ามีความชัดเจนไหมถ้าเราไม่มั่นใจก็ควรจะดูให้รอบคอบก่อนครับอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อครับอีกหนึ่งประเด็นที่อาจจะดูได้ก็เป็นเรื่องของการรีวิวเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราได้รับเข้าร้องเรียนเข้ามาค่อนข้างสูงดังนั้นก็อยากให้เรามีความตระหนักแล้วก็ระมัดระวังเพิ่มขึ้นครับกลุ่มของผู้ที่สูงอายุนะครับก็จะมีจำนวนที่มากขึ้นเพราะเราเข้าสู่ Aging Society ใช่ไหมครับแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่สะสมเงินมาทั้งชีวิตนะครับก็หวังว่าจะใช้ชีวิตตอนเกษียณนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่เริ่มเข้าสู่สังคมออนไลน์มากขึ้นมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะต้องมีความระมัดระวังนะครับ ทุกต้องมีความตระหนักเสมอว่าสิ่งที่เป็นข้อมูลเข้ามาไม่ว่าจะมาทางโซเชียลมีเดียทางด้าน เอส เอ็ม เอส ทางอีเมลนะครับหรือว่าอาจจะเป็น คิว อาร์ Code ที่เห็นกันทั่วไปเนี่ย ก่อนที่จะคลิกก่อนจะสแกนนะครับให้ ตระหนักนิดนึงถามลูกถามหลานนะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่มีใครอยู่ใกล้ตัวก็โทรหนึ่งสองหนึ่งสองได้เลยนะครับสำคัญที่สุดสุดท้ายเนี่ยมิจฉาชีพต้องการเงินของเราครับดังนั้นก่อนโอนเงินนะครับถ้าไม่มั่นใจนะครับปรึกษาคนที่ใกล้ตัวหรือโทรโทรถามหนึ่งสองหนึ่งสองได้เลยครับยี่สิบสี่ชั่วโมงคูณเจ็ดวันครับก็คงจะหาช่องทางที่เหมาะสมนะครับอย่างน้อยช่องทางของ เอ็ดด้า เองเนี่ยก็คงจะใช้เป็นช่องทางในการนำสื่อต่างๆเหล่านี้ไปเผยแพร่เรามีทั้งช่องทางออนไลน์แล้วก็ช่องทางที่เป็น onsite นะครับเรามีกิจกรรมลงพื้นที่เวลาเราเราไปลงพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็คงจะมีการนำเสนอข้อมูลคอนเทนต์คลิปต่างๆเหล่านี้นอกจากนี้เองเนี่ยเราก็อยู่ระหว่างการประสานงานกับหน่วยหน่วยงานเครือข่ายความร่วมมือนะครับว่าจะมีช่องทางใดเนี่ยสามารถนำคลิปต่างๆเหล่านี้ไปเผยแพร่ในรูปแบบที่เหมาะสมบ้างครับจากการใช้สื่อสังคมออนไลน์การใช้อุปกรณ์โทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับการเข้าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยจะทำให้เราเข้าถึงข้อมูลได้จำนวนมากใช้บริการได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับแต่ต้องพึงระวังนะครับว่าบริการเหล่านั้นเนี่ยต้องตั้งคำถามเสมอว่าเป็นบริการของใครของหน่วยงานรัฐหรือเอกชนที่แท้จริงหรือไม่หรือเป็นของมิจฉาชีพคนที่ติดต่อมาเป็นใครนะครับให้ให้สงสัยเสมอให้เอ๊ะเสมอเลยนะครับว่าการที่มีคนติดต่อเข้ามาโดยที่เราไม่รู้จักเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าเป็นมิจฉาชีพดังนั้นให้มีการตรวจสอบนะครับการตรวจสอบ ก็สามารถทำได้ด้วยการตรวจสอบกลับไปที่หน่วยงานต้นสังกัดด้วยตัวเองนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจอย่างไรเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสองนะครับเป็นเบอร์ที่สามารถโทรได้เสมอครับก็เดี๋ยวคงดู feedback นะครับว่าการที่เรามีการเผยแพร่คลิปต่างๆเหล่านี้ออกไปเนี่ยมีผลตอบรับเป็นอย่างไรนะครับถ้าผลตอบรับดีดีนะครับ เราก็จะทำต่อในระยะที่สองนะครับปีหน้าก็คงจะมีการขยายผลขึ้นมีโจทย์ที่ซับซ้อนมากขึ้นแล้วก็โฟกัสไปที่กลุ่มต่างๆให้มีความชัดเจนขึ้นครับอย่างเช่นกลุ่มของคนพิการกลุ่มของเด็กและเยาวชนหรือกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มของคนวัยทำงานนะครับถ้ามีโจทย์ที่ชัดขึ้นเนี่ยคอนเทนต์ก็จะไปถึงตัวผู้รับสารได้ดีขึ้นครับเราหวังว่า จะมีสองกลุ่มครับกลุ่มของคนพัฒนาคอนเทนต์นะครับก็จะเห็นตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปขยายต่อยอดไอเดียได้ทำคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อภาคธุรกิจนะครับไอ้กลุ่มที่สองเนี่ยคือกลุ่มผู้ใช้งานทั่วไปเราหวังว่าสื่อตรงนี้จะไปช่วยให้เขากระตุ้นแนวคิดทำให้เขามีสติมากขึ้นในการใช้ชีวิตในโลกไซเบอร์ครับ